ในสุดวันที่ผมรอคอยก็มาถึง วันที่ผมมีสปอนเซอร์ Honkai Star Rail
เฮ้อน้องน่ารักมากเลยเออ
เริ่มต้นด้วยที่การไปเล่นเกมนี้แหละ แต่เป็นเวอร์ชัน Roblox ใจเย็นๆ Starrail Simulator นี้ บรรยากาศในเกมเนี่ยจะถูกเซตอยู่ในธีมแฟนตาซีนะครับ สวยงามอยู่ในโลกที่เขาเรียกกันว่าพีนาโคนีและถ้าใครยิ่งมาเล่นช่วงนี้นะ อาจจะมาเจอยูทูบเบอร์แบบผมก็ได้ ตัวเกมจะเปิดให้เล่นจริง ๆ วันที่ 16 ผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวจริงตัวปลอมนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ดีใจไปแล้วนะครับ ที่ได้ร่วมผจญภัยกับเราแก๊งพี่แป้งเว้ยสำหรับใครที่ดูเป็นก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมก็น่าจะโม้ไปเยอะละว่าผมเนี่ยได้เล่นกับพี่แป้งสำหรับใครที่อยากรู้วิธีเล่นก็ไปดูกันโลด ว้าว ว้าวพี่ ปอมปอมปะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดในเกมมันชื่อปอมปอมตัวนี้มันน่ารักเนี่ยผมจำได้เพราะมันน่ารักแกอย่าเพิ่งไปอ้าวโนเอาละขั้นตอนแรกนะครับ ตัวเกมของเรานั้นก็จะให้เรานะครับ เริ่ม ต่อยสัตว์ประหลาดนะครับ ตรงนี้ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยทรมาน ตายตายตายแบบนี้ผมจะไปทำยังไง ผมจึงจะเล่นผ่าน ตรงนี้เป็นการใส่สมบัติเว้ยมันดูว่าเรามีสมบัติอะไรบ้าง ซึ่งสมบัติก็หาได้จากตรงนี้อ๋อตัวละครเราไม่ต้องสุ่มว่ะ เราสามารถคลิกแล้วก็ add ได้เลย แบบนี้เหรอ <laughs> แล้วไอ้พวกนี้อ่ะเราต้องหาอย่างไหนวะ แต่ตอนนี้ผมได้ตัวที่ผมอยากได้มาละ <laughs> ผมได้ปอมปอมมาแล้ว
작전은 간단해 관심을 낚아챈 다음 아참 방심은 환영이.
เอาละนะครับ ตอนนี้ผมสามารถสุ่มสมบัติได้แล้ว ผมสุ่มหนึ่งครั้ง ระดับเราอยู่แล้วแล้วก็สีทองอยู่แล้วสิวะ <laughs> กับมันไหนมาดูดิผมได้อะไร โอ้ ผมได้อันกากสุดเลยนี่หว่าใส่ไปเลย ตอนนี้เราใส่อยู่ อ๋อ เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 3 อย่างสมบัติ ผมรู้แล้วพวกตัวละครพวกนี้เขาจะมีท่าไม้ตายเฉพาะตัวเว้ย แต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็พลังโจมตีจะไม่เหมือนกันด้วย ตอนนี้คนในเกมที่ได้มาทดสอบกับผมนะครับ มีทั้งหมด 3 คน ถ้าไม่นับรวมผมด้วย ผมจะลองทักทาย say hi นะครับ เผื่อจะมีแอดมินนับ <laughs> เผื่อมีแอดมินนับ Hi Hi someone someone มีใครอยู่แถวนี้ไม่มาช่วยที แล้วก็ไปอัปเกรดเพิ่มเว้ยทีนี้อันไหนเพิ่มเยอะสุด 2.6 อันนี้ ปั๊บโอ้โหระดับนี้ไม่มีพลาดยังไงก็ มันจะยากแค่ไหนกันวะ <laughs> มันจะยากแค่ไหนกันวะ <laughs> มันจะยากแค่ไหนกันวะเฮ้ยตอนนี้มีบอสเกิดคุณสามารถจอยได้ภายใน5วินาทีคุณปอมปอม มั่นใจในฝีมือของคุณซะ เฮ้ยเกมมันช็อต feel จังวะอ้าวอะไรนะผมวิ่งมาเจอพี่แป้งเหรอเฮ้ยพี่ชาโมพี่จุ๊บแจงเฮ้ยพี่ตัวจริงไหม พี่ผมมีโอกาสคุยกับพี่แป้งมาเนี่ยผมตื่นเต้นอ่ะ <laughs> พี่ตัวจริงไหม พี่ตัวจริงไหมพี่จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมชอบที่สุดละดูแอนิเมชันมาดิ มัน smooth นะเฮ้ยมี teleport ด้วยอะไรวะเนี่ย มีเซิร์ฟเวอร์บอสส่วนตรงนี้เป็น classic obby ให้เราไปกระโดดเพื่อรับของรางวัล <laughs> เอามาล่อกันอีกแล้ว oh my god มันนานอยู่นะเนี่ยใครอยากได้รางวัลหรือว่าอยากรู้ว่ารางวัลมันคืออะไรก็มาลองเล่นดูนะครับมันมีจัดอันดับด้วยเด้อว่าใครเนี่ยใช้เวลาไวที่สุดเฮ้ยผมอาจจะทำลายสถิติได้นะคนนี้6นาทีเพราะว่ามันตอนนี้มันกำลังเปิด beta test ไงมันมีคนไม่กี่คนเองนะที่แบบเพิ่งได้เล่นน่ะถ้าเกิดว่าผมทำสำเร็จล่ะถ้าเกิดว่าทุกคนนั้นอยากทำลายสถิติผมในกระดานแล้วก็มาเล่นกันเองนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์สถิติอันดับหนึ่งให้ดู แต่ก็ไม่น่าจะติดแฮะ <laughs> มันไม่น่าจะติดว่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ในกระเป๋าผมนะครับ หลังจากผมไปกระโดด obby มาผมได้ยามาเพียบเลยนะครับ อันนี้ credit potion คุณจะได้เครดิตเพิ่มขึ้น คูณ 2 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น damage เอาล่ะในมาดูประตูบอสหน่อยซิว่ามันมีอะไรให้ผมไปเล่นบ้างตรงนี้ บอสเทงอะ <laughs> เกมช็อต feel จังวะ มันบอกว่าผมแต้มต่อสู้ไม่พอ และไอ้บอสเนี่ยจะเกิดทุก 10 นาทีนะครับ ใครที่แต้มต่อสู้เยอะๆเนี่ยผมแนะนำมาตีบอสนะ เพราะผมคิดว่าเราน่าจะได้ของดีนะ เพราะว่าผมนั้นมีเป้าหมายที่จะไปดินแดนใหม่ โอ้โหโอ้โห มาครบแก๊งเลย มาครบแก๊งเลย พี่ ใช่หรือเปล่าวะ หรือเกมเขาใส่ skin มาเฉยๆวะ พี่อีกรอบหนึ่ง อย่างน้อยก็ไขข้อสงสัยว่าตัวจริงไหม เอาละตอนนี้ผมก็สามารถเป็นโลกแฟนตาซีโลกใหม่ของผมได้ละ โดยที่ผมนั้นไม่ต้องจัดการบอสตัวนี้ด้วยซ้ำเพราะแต้มผมมีครบแล้วไง ผมสามารถไปได้ละ เกมมันช็อต feel ผมจังว่าเนี่ยดูมันบอกว่าคุณเนี่ยจะต้องฆ่าบอสก่อน <laughs> เป็นอันดับแรกเว้ยเฮ้ยมาครบแก๊งเลยมาใหม่อีกละ โอ้ นี่ตอนนี้เรามีโอกาสได้เล่นกับโอ้ขยับแล้วขยับหนึ่งคนเฮ้ยขยับหนึ่งคน อีก3คนผมรอพวกพี่ขยับอยู่นะพี่ ไม่ใช่ขยับแบบนี้ พี่ไม่นะพี่ เฮ้ยเฮ้ยเขาพิมพ์ได้ด้วยพี่ผมเหมือนเด็กเลยอ่ะตอนเนี้ย <laughs> ตัวจริงไหมพี่เฮ้ยเถยเฮ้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 ยผมตกใจนะเนี่ยพี่เอาดีเอาดี เอาดีเนี่ย พี่เอาดีดีใจนะนี่เนี่ยพี่เอาดีดิเฮ้ยไม่เป็นไรผมฟัมเดี๋ยวผมโชว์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 เดี๋ยวพี่ดูผมตีทีเดียวตายอ่ะพี่ ดู <laughs> ทำไมผมต้องไปโชว์อะไรแบบนี้ด้วยวะเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาเป็นพวกเขาเป็นตัวปลอมอ่ะพวกเขาตั้งใจมาเป็นแก๊งเฮ้ยพี่ขยับเฮ้ยพี่ขยับ เฮ้ยพี่ขยับแล้ว พี่แป้งไหมครับพี่แป้งไหมครับพี่แป้งใช่ปะผมต้องขอบคุณผู้ใจดีที่ สนับสนุนที่ผมมาเล่นเกมนี้ฮ่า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 คนนี้เลยดูคลิปนี้คงจะอิจฉาผมละสิผมจะเล่นกับพี่แป้งอ่ะเก๋าไหมอ่ะเก๋าหัวตัวเก๋าหัวตัวนี่พี่ผมตีทีเดียวตายแล้วพี่มาดู <laughs> มาดูมาดูพี่ดูพี่ดูนะ ดู ไอ้นี่พี่ดูดีใจด้วยครับเฮ้ยเฮ้ยพี่ก็มาชดผมวะเนี่ยผมบอกผมตีทีเดียวตายพี่อีวาเกมเขาบอกดีใจด้วยครับ ผมไปตีบอสโชว์ดีกว่าผมจะแบบไปฆ่าบอสแล้วกลับมาบอกพี่อีวาเกมนะครับว่าผมนั้นสามารถกำจัดไอ้บอสหัวเชฟนี่ได้ โอ้รางวัลเราได้มา 25,000 สำหรับการพิชิตบอสหนึ่งครั้ง โว้เดี๋ยวผมจะกลับมาตีเรื่อยๆอะไรถ้าว่างั้น <laughs> ได้เยอะดีกว่าผมมีเป็นแสนแล้วเนี่ยเอาละตอนนี้นะครับผมก็จะเข้าไปที่ unlock ตรงนี้ โว้ผมปลดล็อกโซนใหม่ นี่ไงเราปีศาจของจริงมันอยู่ตรงนี้แหละโอ้ 70M ไปต่อได้อีกว่ะเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอัปเกรด free pass โอ้โอ้โอ้ไอ้แร่นี้อ๋อผมรู้ละแร่พวกนี้ก็คือสามารถมาทำ พวก lucky ได้นะครับพวกทำโชคชะตาเปิดนั่นเปิดนี่ก็คือเราไม่ต้องเติมสักบาทหรอเฮ้ยเกมมันจะดีกันไปละ <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยเอาละไอ้หีบ150,000ฉันเก็บเงินมา200,000เรามาเดิมพันกับยุคสมัยใหม่กันหน่อยสิวะ เยอะ อุ้ย ฮะ epic เลยเหรอโอ้ my god โอ้โห18แย่งฟาร์มได้ไหมพี่ผมก็ต้องการตัวนี้เหมือนกันไอ้ม้าตัวเนี้ย ผมไม่ได้ตีนะมันตี auto เฮ้ยพี่ผมได้ไหมพี่เฮ้ยผมให้พี่แป้งดีกว่าให้พี่แป้งผมให้พี่แป้ง เย้ เย้ เฮ้ยพี่แฟนเขาให้ผม เนี่ยหลงตัวเองอีกละ <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับ150,000มาเดิมพันกับยุคสมัยใหม่อีกหนึ่งรอบ มาสิวะถ้าเกิดว่าผมได้นี่หน้าสองอันเนี้ย สมบัติ จงมาที่ฉันเอา <laughs> ไม่เป็นไรมาลองอัปเกรดดูนะครับเพราะมันเป็นระดับปกติละอ๋อเราจะต้องไปทำให้เป็นระดับโกก่อนนะครับถึงจะมาเป็นระดับอันนี้ได้ก็คือเราจะต้องไปอัพตรงโน้นก่อนเฮ้ยตรงนี้มันสามารถอัปเกรดคุณปอมปอมได้เนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถอัปเกรด character ของเราได้โดยการใช้แร่นี้ซึ่งแร่นี้ก็มีความหายากเป็นอย่างมากนะครับก็คือเราสามารถอัปเกรดดาวให้กับเขาได้อัปเกรด essence นั่นเองโอเคอ๋อ พลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ท่าใหม่เหรอส่วนฝั่งนี้มี teleport นะครับส่วนตรงนั้นก็น่าจะเป็นบอสประจำด่านเราจะต้องฆ่าบอสประจำด่านก่อนถึงจะไปด่านต่อไปได้นะแล้วก็ตรงนี้เป็น teleport เฮ้ยโอ้ตรงนี้คือตรงซื้อตัวละคร โอ้ไอแร่ที่ใช้อัปเกรดอันนี้ก็คือเป็นแร่ที่หายากมากเพราะว่าเกมนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Honkai Star Rail นะครับก็คือแร่นี้ในเกมเนี่ยเขาน่าจะเรียกว่าเครดิต Stellar 7อู้ อู้ เนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถน่าจะสุ่มได้แล้วนะตรงนี้ อ่าฮะสุ่มเลย 3,000 ถ้าเกิดเราได้อันนี้ก็คือ super jackpot เราซื้อตัวใหม่ได้เลยนะไม่ได้พูดเล่นนะ ถ้า300ก็โอเค แต่อันนี้ก็ดีกว่า <laughs> เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์บอสเกิดไปครับจังหวะนี้ ไปเลยจังหวะนี้มา เฮ้ยกอง เฮ้ยเราสามารถช่วยกันตีได้เหรอมาพี่ช่วยกันเราจะต้องหลบบอสด้วยนะเฮ้ยบอสตัวนี้มันอันตรายนะพี่ค่อนข้างอันตรายเฮ้ยพี่ชาโม่นี่หว่าเอ้า damage พี่ชาโม่3 ล้าน <laughs> ขึ้นไฟกับผมอีกอะส่วนผมนั้นอยู่ที่1 ล้านนะครับเรื่องที่ผมเข้ามาเล่นก่อนอุ้ยบอสจะเตียวโอ้โหกลับออกมาก่อนนะครับผมรอดนะ <laughs> ถึงแม้ว่าเลือดผมจะเหลือเท่านี้ โอ้โหแล้วเลือดบอสอย่างเยอะพี่เราต้องมาช่วยกันทั้งเซิร์ฟแล้วปะเลือดมันเยอะมากพี่เลือดมันเยอะมากพี่เลือดมันเยอะมากผมเกรงว่าเราจะสู้มันไม่ไหวพี่ แต่พี่ก็ยังสู้พี่ชาโม ไม่เอาละผมไม่อยู่ละแล้วพี่แกไม่อยู่ผมก็ไม่อยู่ละ <laughs> นู่นไม่มีใครอยู่สู้บอสได้เลย ถึงแม้ว่าบอสมันไม่ตายแต่ว่าเราสามารถได้ภารกิจจากตรงกล่องตรงนี้ได้โอ้โหและคนมาอย่างเยอะนี่วันเรายูทูบเบอร์ทั้งนั้นไอ้บอสตายโชว์หน่อยดิ <laughs> โอ้บอสของเราช่างแข็งแกร่งจริงๆสมแล้วที่เป็นบอสเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนนะครับจะต้องเข้าเกมแล้วก็มาฟาร์มแล้วก็มาช่วยผมซะไม่งั้นก็มาช่วยทุกคนเนี่ยเห็นไหม <laughs> เขาพยายามด้วยความยากลำบากผมมายืนโม้เอ้าผมตาย โอ้แล้วพวกเขาวิ่งกลับมาเขาไม่ย่อท้อ โอ้ยแต่ละตัวมีเอฟเฟกต์ skill อลังการ บอสก็ skill อลังการเหมือนกันเฮ้ยพวกพี่เหมือนจะวิ่งกลับเอา <laughs> วิ่งด้วยเอาวิ่งด้วยอะเฮ้ยกองกำลังทหารเรามีไม่เพียงพอแล้วผมว่าจะต้องเป็นวันเปิดเกมจริงนะครับวันที่16นะครับทุกคนอย่าลืมมาช่วยกันตีบอสนะผมว่าอย่างต่ำนี้ต้องใช้คนเยอะมากๆเลยนะเพราะมันเป็นบอสประจำเซิร์ฟเวอร์เว้ย ตายหมดเลย <laughs> อะไรกันวะเนี่ยทำไม damage ผมมันน้อยอย่างวะผมลืมไปอัพอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> ผมลืมอัพอะไรแน่ๆเลย ทำไม damage ผมมันน้อยยังอะปุ๊บหมดเวลาละ อันดับหนึ่งนะครับ <laughs> อันดับ7ไม่เป็นไรเราจะทำให้ผมกลายเป็นอันดับหนึ่งโดยการตัดต่อนะครับ แค่นี้ผมก็กลายเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ จริงด้วยอ๋อเขาซื้อตัวกันแบบนี้นี่เองผมเข้าใจละทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับเวลาบอสเกิดเนี่ยให้ทุกคนรีบมาตีนะครับแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งเราทำ damage เยอะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฆ่าตายเหมือนที่ผมเนี่ยบ่นนะครับว่าเอ้ยมันเมื่อไหร่มันจะตายเมื่อไหร่มันจะตายอันนี้คือเล่นไม่เป็นนะครับสรุปคือเราไม่ต้องบ่นเว้ยมันจะได้ของตามที่เรายิ่งทำ damage เยอะเอาละพอมาถึงตรงนี้ทุกคนเนี่ยก็น่าจะเล่นเป็นไม่มากก็น้อยนะครับผมคิดว่าผมก็น่าจะได้สอนไปทุกอย่างละวิธีเล่นเข้าๆไม่เข้าๆแหละก็คือเยอะเลยแหละผมแนะนำวิธีการเล่นที่แบบไม่ให้ผิดพลาดเยอะเหมือนผมนะครับก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยเราก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปก่อนแล้วก็สามารถไปเล่นแบบแมตช์แข่งวิบากพวก obby วิ่งอะไรอย่างนี้เพื่อรับของฟรีเว้ยแล้วเราก็กำจัด mini boss ภายในตัวเกมเราก็จะได้ของรางวัลแบบมากมายและจากนั้นพอเราได้ของแบบตึงๆละแล้วก็ไปพิชิตบอสเซิร์ฟเวอร์เว้ยซึ่งบอสเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเกิดทุกๆ10นาทีซึ่ง area นี้เนี่ยมันมีความสำคัญในการเล่นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเราสามารถทั้งปลดล็อกตัวละครปลดล็อก game pass อัปเกรดตัวละครก็ยังได้ซึ่งสารพัดประโยชน์มากๆก็คือเราจะพอเข้าใจโลกแห่งพินาโคนี่คร่าวๆนะครับก็คือสามารถไปเล่นเกมต้นฉบับได้เลยแหละอ่ะและถ้าเกิดว่าอยากสนุกกันต่อนะครับก็สามารถไปเล่นกันได้ที่ Honkai Star Rail นะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้แล้วก็ในตัวเกมนี้เขาแอบแจกโค้ดด้วยนะสามารถไปใส่แล้วก็รับของรางวัลได้เลยงั้นก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start.